สุภโชค ทำญี่ปุ่นทึ่งหลายเรื่องตอนนี้ ด้านซัปโปโรให้เช็คเพิ่มหนึ่งเรื่องสำคัญ เพื่อการลงสนามที่มากขึ้น ขณะที่เปโตรวิชเคี่ยวหนักมาก หลังสุภโชคอยู่ในสควอตทีมหลักแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัด ต้อลม ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน จอภาพประสาทตาเสื่อม หรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย สายตาอาจจะมีการล้าได้นะครับ อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับ สามารถรับประทานได้ทุกวัน วันละ สอง แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อ หนึ่ง กล่อง หกร้อย บาท ซื้อ สอง กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรี หนึ่ง กล่อง โปรโมชั่นพิเศษซื้อ สี่ กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีดีสตาร์สองกล่อง และแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษ ฟรี หนึ่ง กระปุกบรรจุ ยี่สิบห้า แคปซูลมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทฟรีนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อที่ call center เพชรอดิศรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด รวมไปถึงนะครับ ใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และสะดวกแถมอร่อย อันนี้เลยครับ ตอบโจทย์อย่างมาก เกรนเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น ประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้า กรัม เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นนะครับ มี สอง รสชาติให้เลือกทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และช็อกชิพเต็มๆ และรส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับ ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น ต้องรีบไปหาซื้อกินแล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่ก้อง และแก้วน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลยนะครับ เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ สามร้อย บาท สามารถรวมใบเสร็จ เซเว่นอีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือ เซเว่น เดลิเวอรี่ มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่เลยนะครับ อุดหนุนกันได้ ช่วงนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติ และสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับ ช่วงหลังกลับมามีผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยการเก็บชัยชนะ สอง เกมติดต่อกัน ทำให้ซัปโปโรเนี่ยมีโอกาสรอดตกชั้นค่อนข้างสูงอย่างมาก อยู่ในกำมือของตัวเองแล้วนะครับ ขณะที่ในส่วนของสุภโชคสารชาติ ก็ได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวสำรอง ห้า นัด ปรากฏว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ตามโอกาสที่ได้รับเลย มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมกับการทำประตู แล้วก็เล่นฟุตบอลเจลีกได้แล้วนะครับ คือพัฒนาการของสุภโชคสารชาติในตอนนี้กำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ และที่สำคัญผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ มาพูดกับแฟนๆใน channel ต้องซุยล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ทิวพลสังขพันธ์ล่ามส่วนตัวของน้องเช็คผ่านทางรายการของพี่เต้ตูดูบอลไทยไปย้อนดูกันได้เป็นเวลาที่สนุกมากนะครับได้คุยกันแบบเต็มๆเกือบสองชั่วโมงด้วยกันมีหลากหลายข้อมูลที่น่าสนใจมาอัปเดตกันนะครับแต่เรื่องแรกนะตอนนี้สุภโชคสารชาติเนี่ยเป็นที่ความสนใจกับฟุตบอลเจลีกและแฟนบอลญี่ปุ่นอย่างมากนะครับนัดล่าสุดที่ลงไปเนี่ยหลายคนก็ อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเป็นแอสซิสต์หรือเปล่าที่จ่ายให้ทาคามิเนะยิงเพราะบอลไปฉลับล่าสุดเจลีกให้เป็นแอสซิสต์นะครับเท่ากับว่าสุภโชคณตอนนี้ทำไปสามแอสซิสต์จากการลงสนามห้านัดและในฐานะตัวสำรองซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีสุดๆจนทางฝั่งเจลีกต้องออกมาทำเลยว่าสุภโชคจะสามารถทำสถิติแอสซิสต์ได้ทุกๆ สิบเจ็ดจุดหก นาทีซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่โหดมากๆกับการที่ลงสนามไป สิบเจ็ด นาทีกว่าสุภโชคจะสามารถทำแอสซิสต์ให้กับซัปโปโรได้เป็นค่าเฉลี่ยที่ดีจนแฟนบอลญี่ปุ่นค่อนข้างชื่นชมกับเรื่องนี้อย่างมากนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวของน้องเช็คสุภโชคได้เยอะจริงๆจนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นตอนนี้ที่ผมไปหามาและทางสยามสปอร์ตเขาจัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไปในทิศทางที่บวกอย่างมากนะครับคอมเมนต์แรกก็บอกเลยว่าดูการเล่นของสุภโชคแมตช์ที่ชนะจูบิโลเขาเป็นนักเตะที่ฝีมือดีจริงๆเลยอยากให้สุภโชคอยู่ในสนามนานกว่านี้หน่อยเขามีสายตาที่เฉียบคมและก็มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมอย่างตอนแอสซิสต์ก็คิดสร้างสรรค์เกมไปด้วยอยากรู้ว่าจะทำได้แค่ไหนถ้าได้โอกาสลงเล่นในสนามมากขึ้นหรือได้ลงเล่นในตำแหน่งอื่นๆซัปโปโรเจ๋งมากที่หานักเตะไทยดีๆมาได้นี่ครับอันนี้เป็นคอมเมนต์แรกนะคอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเขาชอบการเล่นของสุภโชคที่ทำผลงานได้ดีแม้ในเวลาสั้นๆอยากให้ถ่ายสุภโชคมากกว่านี้คิดว่าแฟนบอลชาวไทยก็คงอยากเห็นเหมือนกันโอ้โหเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้เลยนะครับอีกคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าอยากดูสุภโชคเล่นนานกว่านี้หน่อยเนอะเป็นตัวแอสซิสต์ด้วยวิ่งเร็วส่งบอลดีและยังเลี้ยงบอลเก่งด้วยเชื่อว่าสุภโชคจะมีอนาคตที่ดีแน่นอนนะครับกับการเล่นกับซัปโปโรนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวของสุภโชคที่ญี่ปุ่นตอนนี้แฟนบอลญี่ปุ่นให้ความสนใจมากจริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเกมล่าสุดเห็นได้ชัดว่าสุภโชคสารชาติจากที่ถามพิธิมาด้วยอยู่ในสควอตนักเตะทีมหลักของซัปโปโรที่จะใช้ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยเป็นข่าวดีอย่างมากนะครับณตอนนี้สุภโชคเนี่ยสามารถเบียดโควต้านักเตะต่างชาติคนอื่นๆหลุดจากทีมไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิลานทูซิตรวมไปถึงดักลัสโอลิเวล่าสองคนนี้น่าจะหมดอนาคตกับทีมซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยเพราะตอนนี้เปโตรวิชเขาจะเลือกนักเตะที่จะมีอนาคตกับทีมอยู่ใน squad ชุดที่จะลงแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองต้องทดแทนให้ได้นะตอนนี้สุภโชคข่าวดีจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในสายตาของมิเฮโลเปโตรวิชเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ใน squad ทีมหลักรอลงสนามแน่นอนนะครับซึ่งพิธีบอกว่าณตอนนี้การฝึกซ้อมต่างๆสุภโชคอยู่ในสายตาเปโตรวิชเรียบร้อยและเขาก็พยายามจะติวเข้มในหลายๆเรื่องซึ่ง การที่ได้ลงสนามยังไม่เยอะเนี่ยเปโตรวิชเขาตัดสินใจค่อยๆปรับให้สุภโชคไปทีละสเต็ปอย่าให้เขาเรียนรู้ฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลซัปโปโรไปเรื่อยๆถึงแม้โอกาสลงเล่นจะน้อยแต่เขาก็มองว่าโอกาสที่สุภโชคลงไปประมาณนี้สุภโชคสามารถเรียกฟอร์มการเล่นออกมาได้ดีที่สุดหลังจากนี้เปโตรวิชก็จะพยายามเคี่ยวในหลายๆเรื่องเวลาที่ลงสนามหรือการฝึกซ้อมให้สุภโชคดีขึ้นเดี๋ยวโอกาสในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเชื่อว่าสุภโชคจะได้ลงเยอะขึ้นแน่นอนค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่ทิบอกว่าแฟนบอลชาวไทยใจเย็นๆแล้วกันเดี๋ยวเด่นสุภโชคลงมาเยอะกว่าเดิมแน่นอนเขาบอกว่าลงไปน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดทำแบบนี้ได้เรื่อยๆโอกาสจะมีขึ้นเยอะกว่าเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยรอติดตามได้เลยนะครับผมก็เห็นด้วยนะผมมองว่าก็ปรับไปทีละสเต็ปแต่ก็อยากเห็นสุภโชคลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนคือเปโตรวิชเนี่ยเขาเป็นห่วงเช็คในหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของการมาเจอฟุตบอลที่หนักหน่วงถ้าเกิดลงไปเลยอาจจะยังปรับตัวไม่ได้อาจจะส่งผลต่อความมั่นใจของเช็คสุภโชคสารชาติในการค้าแข้งต่อไปซึ่งเขาก็มองว่าถ้าลงไปประมาณนี้แล้วเล่นได้เนี่ยมันก็ส่งให้สุภโชคมีความมั่นใจมากขึ้นและก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดนะครับอันนี้ในมุมมองจากโค้ชเปโตรวิชนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้เป็นสิ่งเลยที่ซัปโปโรเนี่ยไปตรวจค่าเลือดของเช็คมานะครับปรากฏว่าเขาอยากให้สุภโชคเพิ่มเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเขาอยากให้สุภโชคเนี่ยกินให้เยอะขึ้นจะได้มีพละกำลังที่มากขึ้นนะครับคือตอนนี้สุภโชคอ่ะกินยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มองว่าถ้าเกิดเขากินได้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสภาพร่างกายที่เขาอาจจะแข็งแกร่งขึ้นทั้งในการฝึกซ้อมทั้งในการลงสนามจริงนะครับคือญี่ปุ่นเขาค่อนข้างละเอียดในเรื่องของโภชนาการนะครับก่อนหน้านี้ทางซัปโปโรก็เคยมีข่าวออกมาบอกว่าให้พี่เจเพิ่มเรื่องปลาถ้าใครจำได้ข่าวนี้ก็อยากให้สุภโชคเพิ่มเรื่องคาร์โบไฮเดรตซึ่งตอนนี้พี่ทิก็พยายามเคี่ยวสุภโชคอย่างหนักในเรื่องของการกินอาหารให้กินเยอะขึ้นเพราะแน่นอนครับฟุตบอลเจลีกอ่ะเขาเน้นหนักในเรื่องนี้นะคุณจะเห็นนักเตะอายุเยอะอย่างอีเอนากะชุนสุเกะนากามุระหรือ คิงคาซูอะไรพวกนี้ชินจิโอโนะที่เขาเล่นฟุตบอลได้ นานๆแบบนี้คือเรื่องของการกินแล้วก็เรื่องของการรักษาสภาพร่างกายด้วยแต่เรื่องของการกินสำคัญถ้ากินแล้วมีประโยชน์เนี่ยมันก็ส่งผลให้สุขภาพร่างกายดีแล้วก็อาจจะอย่างเช็คเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเพิ่มข้าวไปเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้สุภโชคมีพละกำลังที่เท่ากับนักฟุตบอลญี่ปุ่นเท่ากับนักฟุตบอลเจลีกก็เป็นไปได้เพราะว่าสุภโชคอ่ะเขาอยู่ในอะคาเดมี่ที่ที่ดีอย่างบุรีรัมย์มาแล้วก็เพิ่มอีกเล็กน้อยผมเชื่อว่าเขาน่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่พิธีอัปเดตเลยเรื่องของสุภโชคทั้งนอกสนามก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเยอะมากเพราะเขาชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วกับเพื่อนร่วมทีมเขาก็สนิทกับฟุกุโมริไดฮาชิโอคามุระก็เป็นสิ่งที่ เรารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยซัปโปโรเขาจะเจอโปรแกรมสองเกมยากก็คือฟอนตาเล่กับมารินอสซึ่งเขามองว่าสุภโชคจะมีโอกาสลงสนามเยอะขึ้นก็เป็นไปได้เพราะเกมแบบนี้จะเหมาะกับสไตล์ของสุภโชคที่อาศัยจังหวะ transition โต้กลับซึ่งสุภโชคได้เรียนรู้จังหวะแบบนี้มาเยอะแล้วก็เข้าใจมากขึ้นติดตามกันให้ดีสำหรับเรื่องราวของสุภโชคสารชาติผมก็จะมาอัปเดตอย่างต่อเนื่องส่วนเรื่องอนาคตว่าจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่เนี่ย พี่ทีเขายังตอบไม่ได้เพราะขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ของสโมสรคุยกันแต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่าตัวน้องเองเนี่ยเขาพร้อมจะอยู่ต่อและเขาพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองผมถึงบอกไงนะครับในช่วง pre-season น่ะมันสำคัญถ้าเกิดน้องเช็คอยู่ต่อและได้ไป pre-season กับซัปโปโรที่แคมป์โอกินาวาคุมาโมโตะหรือที่เมืองไทยเนี่ยจะทำให้สุภโชคอ่ะได้เข้ากับระบบของเปโตรวิชแล้วก็พร้อมที่จะลงเล่นตัวเจลีกเป็นตัวจริงได้เลยเพราะผมไปอยู่มาตอนที่ซัปโปโรซ้อม pre-season มันหนักจริงใครจะเป็นตัวหลักหรือไม่ตัวหลักเนี่ยมันอยู่ในช่วงนั้นล้วนๆเลยนะครับแต่การที่เช็คไปในช่วงเจลีกเลกที่สองและเอาชนะใจนักเตะแล้วก็อยู่ในสายตาของเปโตรวิชได้ก็ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าครับว่าฟุตบอลเจลีกเลกที่สองเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้ที่มาเล่นและจะได้ลงเล่นเป็นตัวหลักบางคนมาแล้วไม่ได้เล่นก็มีนะครับซึ่งเยอะด้วยพวกนักเตะบราซิลแต่นักเตะไทยเนี่ยอย่างพี่เจไปก็ได้เล่นแบบเต็มที่เช็คไปก็ได้มีโอกาสตามที่เปโตรวิชส่งไปแล้วก็ทำได้ดีซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอย่างมากสำหรับสุภโชคสารชาติกับทีมซัปโปโรในตอนนี้นะครับก็โอ้โหฟังพิธีแล้วก็รู้เลยว่าโอ้โหเด็กคนนี้ไปได้ไกลสำหรับน้องเช็คสุภโชคสารชาติ คลิปเต็มๆไปฟังย้อนหลังได้ที่ช่องตูดูบอลไทยนะครับละเอียดมากๆและก็ลองดูนะครับสนุกแน่นอนนะก็ที่สำคัญซัปโปโรจะลงเล่นนัดต่อไปไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ในสุดสัปดาห์นี้ติดตามกันให้ดีนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสยามสปอร์ตเหมือนเดิมมันแน่นอนในการเชียร์สุภโชคช่วงเจลีกท้ายฤดูกาลหวังว่าเขาจะได้ลงสนามมากขึ้นแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยนะครับรวมไปถึงนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับเป็นวิตามินบำรุงสายตาใครตาผ้ามัวตาไม่สู้แสงเป็นต้อลมต้อกระจกต้อหินหรือจอภาพประสาทตาเสื่อมเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสามารถรับประทานดีสตาร์ได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรีหนึ่งกระปุกบรรจุยี่สิบห้าแคปซูลมูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทฟรีไปเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอท พี เอ เอส หนึ่ง แปด นะครับรวมไปถึงนะครับ ใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์แถมสะดวกและอร่อยนะครับ ตอนนี้ตอบโจทย์กับชีวิตผมมากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรเน่ โดยเฉพาะเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้า กรัม และมีเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นนะครับ มี สอง รสชาติให้เลือกทานเลย รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆ และก็รส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับ ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาท ต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา นอกจากนี้ครับพิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่ก้อง และแก้วน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลยนะครับ เพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท สามารถรวมใบเสร็จได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์และ เซเว่น Delivery มาแลกได้ทางเพจ Facebook ของเกรเน่ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ